สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พบกรุสมบัติ ซานซิงตุย ฮือฮา พบกรุสมบัติ ซานซิงตุย ขุดจากหลุมบูชายัญ รวมแล้วเกือบ 13,000 ชิ้น ชินหัวรายงานว่า คณะนักโบราณคดีจีนค้นพบกรุเครื่องสำริดเครื่องทองและเครื่องหยกสุดวิจิตรงดงาม รวมถึงเครื่องสำริดอย่างน้อย 10 รายการที่ถูกค้นพบครั้งแรกในประวัติศาสตร์อารยธรรมมนุษย์ ที่ซากโบราณซานซิงตุยอันโด่งดังในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ทีมนักโบราณคดีจากสถาบันวิจัยโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมและโบราณคดีเสฉวน มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยซื่อชวน รวมถึงสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยอื่นๆ ดำเนินการขุดค้นหลุมบูชายัญ 6 หลุม บริเวณโบราณสถานดังกล่าวตั้งแต่ปี 2563 สถาบันวิจัยโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมและโบราณคดีเสฉวนระบุว่าโบราณวัตถุที่พบใหม่ส่วนใหญ่ขุดขึ้นมาจากหลุมบูชายัญหมายเลข 7 และหมายเลข 8 ทำให้จำนวนวัตถุที่ถูกค้นพบในหลุมบูชายัญ 6 หลุมของซากโบราณซานซิงตุยรวมอยู่ที่เกือบ 13,000 รายการแล้ว จุดเด่นของการค้นพบครั้งนี้อยู่ที่กล่องสำริดบรรจุเครื่องหยกสีเขียวจากหลุมหมายเลข 7 ด้านบนและด้านล่างกล่องหุ้มด้วยฝาปิดลายตาข่ายรูปทรงเต่า ด้านข้างประดับด้วยที่พับสำริด ส่วนหูจับมีรูปร่างคล้ายหัวมังกร และพร้อมแถบริ้วสำริด 2-3 เส้น ซึ่งผลวิเคราะห์วัสดุและอนุภาพขนาดเล็กบ่งชี้ว่าตัวกล่องเคยถูกห่อด้วยผ้าไหม หากบอกว่าภาชนะชิ้นนี้ล้ำค่ามากคงไม่เกินจริงนัก เนื่องจากมีรูปร่างโดดเด่น ถูกสร้างสรรค์อย่างประณีต และออกแบบขึ้นมาอย่างแยบยล แม้เราจะไม่รู้ว่าตัวกล่องใช้อะไรทำ แต่สรุปได้ว่าคนโบราณให้คุณค่ามาก นายหลี่ไห่เชา ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยเสฉวน หัวหน้าการขุดค้นหลุมหมายเลข 7 กล่าวว่า นอกจากนี้ยังมีการค้นพบเครื่องหยกและเครื่องประดับสำริดรูปแกะสลักและระฆังในหลุมหมายเลข 7 ด้วย สำหรับหลุมหมายเลข 8 ที่อยู่ติดกัน เหล่านักโบราณคดีค้นพบสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ อาทิ หัวสำริดกับหน้ากากทองคำ รูปปั้นสำริดที่มีหัวมนุษย์และลำตัวเป็นงู บูชาสำริด สัตว์ในตำนานขนาดใหญ่ที่ทำจากสำริด และวัตถุสำริดรูปทรงมังกรที่มีจมูกเป็นหมู นายเจ้า ห้าว รองศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยปักกิ่ง หัวหน้าการขุดค้นหลุมหมายเลข 8 กล่าวว่า ประติมากรรมเหล่านี้สลับซับซ้อนและสร้างสรรค์มาก ร้อยเรียงเรื่องราวโลกแห่งเทพนิยายที่จินตนาการโดยคนโบราณ และสะท้อนความหลากหลายและความสมบูรณ์ของอารยธรรมจีน คณะนักโบราณคดียังคงพบเศษเถ้า ฐานสถาปัตยกรรม หลุมบูชายัญขนาดเล็ก และสารพัดโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม รวมถึงไผ่ พืชจำนวนกก ถั่วเหลือง ซากวัวควาย และหมูป่า ที่อาจนำมาบูชายัญรอบบรรดาหลุมบูชาด้วย ทั้งนี้ซากโบราณซานซิงตุย ถูกเรียกขานว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดการค้นพบทางโบราณคดีอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแห่งทศวรรษที่ 20 ถูกค้นพบช่วงปลายทศวรรษ 1920 ตั้งอยู่บนพื้นที่ 12 ตารางกิโลเมตร ในเมืองกว่างฮั่น จากนครเฉิงตูราว 60 กิโลเมตร คาดว่าซากโบราณนี้ตกทอดมาจากอาณาจักรเก่าแก่ราว 3,000 ถึง 4,500 ปี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ